การเขียนผังงานจากซูโดโค้ดแบบมีทางเลือก ผังงานนอกจากจะเขียนขึ้นมาจากการวิเคราะห์ปัญหาแล้ว ยังเขียนขึ้นมาจากซูโดโค้ดได้เช่นกัน สำหรับกรณีที่โปรแกรมเป็นแบบมีทางเลือก ให้พยายามแยกประโยค if ออกมาเป็นกลุ่มๆ แล้วพิจารณาว่าถ้าเงื่อนไขเป็นจริง จะทำทิศทางใด เงื่อนไขเป็นเท็จ จะทำทิศทางใด เขียนเป็นซูโดโค้ดได้ดังนี้ if condition then คือ ชุดคำสั่ง ที่เป็นจริง else ชุดคำสั่ง ที่เป็นเท็จ end if และเขียนเป็นผังงานได้ดังนี้ If condition ถ้าตรวจสอบแล้วเป็นเท็จ โปรแกรมจะทำชุดคำสั่ง เมื่อเงื่อนไขเป็นเท็จ และถ้าตรวจสอบแล้วเป็นจริง โปรแกรมจะทำชุดคำสั่ง เมื่อเงื่อนไขเป็นจริง โดยการเขียนซูโดโค้ดและผังงานมีความสัมพันธ์กันดังนี้ จากตัวอย่างจะเห็นว่าการตรวจสอบเงื่อนไขหลังคำว่า if จะนำไปเขียนในสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และนำชุดคำสั่งที่เป็นจริงมาเขียนในสัญลักษณ์การประมวลผลเมื่อเป็นจริงชุดคำสั่งหลัง else มาเขียนในสัญลักษณ์การประมวลผลเมื่อเป็นเท็จ สำหรับโปรแกรมที่มีเงื่อนไขการเลือกทำซ้อนกันก็ใช้วิธีการแยกประโยค if ออกมาเป็นกลุ่มในลักษณะเดียวกัน ตัวอย่าง ร้านค้าแห่งหนึ่งต้องการพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อจ่ายค่าตอบแทนกับพนักงานขาย โดยถ้าหากเป็นพนักงานประจำจะจ่ายเป็นเงินเดือนปกติ ถ้าหากเป็นพนักงานที่ทำงานเป็นชั่วโมง จะจ่ายเป็นรายชั่วโมง แต่ถ้าหากทำงานเกิน สี่สิบ ชั่วโมง จำนวนชั่วโมงที่เกินจะได้ค่าแรงเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของอัตราปกติ จงเขียนซูโดโค้ดและผังงานของโปรแกรมต่อไปนี้ วิธีทำ สิ่งที่ต้องการ คือ ค่าตอบแทน พนักงาน ข้อมูลเข้า คือประเภทของพนักงาน จำนวนชั่วโมง วิธีประมวลผล วิธีการประมวลผลในส่วนของการคำนวณค่าตอบแทนเป็นดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบว่า เป็นพนักงาน ประเภท ทำเป็นชั่วโมงหรือไม่ สอง ถ้าเป็น ประเภททำงาน เป็นรายชั่วโมง และตรวจสอบว่า ทำเกิน สี่สิบ ชั่วโมง หรือไม่ สาม ถ้าทำเกิน สี่สิบ ชั่วโมง ค่าตอบแทน เท่ากับ ค่าตอบแทน สี่สิบ ชั่วโมง บวก หนึ่งจุดห้า เท่าของชั่วโมงที่เกิน สี่ ถ้าทำงาน ไม่เกิน สี่สิบ ชั่วโมง ได้ค่าตอบแทน เป็นรายชั่วโมง ห้า ถ้าไม่ใช่ พนักงาน ที่ทำเป็นชั่วโมง ให้ได้เงินเดือนปกติ การประมวลผลจะเป็นแบบมีเลือกทำซ้อนกัน ดังนั้นควรเขียนเงื่อนไขภายในก่อน if house มากกว่า สี่สิบ then Pay เท่ากับ last คูณ วงเล็บ สี่สิบ บวก หนึ่งจุดห้า คูณด้วยวงเล็บ house ลบ สี่สิบ เป็นจริง else Pay เท่ากับ last คูณ house เป็นเท็จ และสามารถเขียนเป็นผังงานได้ดังนี้ รับข้อมูล A มาตรวจสอบ if house มากกว่า สี่สิบ ถ้าเป็นจริง Pay เท่ากับ last คูณ วงเล็บ สี่สิบ บวก หนึ่งจุดห้า คูณ house ลบ สี่สิบ แต่ถ้าตรวจสอบแล้ว เป็นเท็จ Pay เท่ากับ last คูณด้วย house และโปรแกรมจะไปทำชุดคำสั่ง B ต่อไป